สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงธาราวดีชวรุ่ง จักษุแพทย์จอประสาทตาและน้ำวุ้นตา ประจำศูนย์โรคตาโรงพยาบาลลาดพร้าวค่ะ ในวันนี้หมอจะมาพูดถึงเรื่องโรคเบาหวานขึ้นจอประสาทตาค่ะ หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าเบาหวานขึ้นจอตา ภาวะเบาหวานขึ้นจอตานะคะ เป็นภาวะที่เกิดจากโรคแทรกซ้อนในผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานค่ะ ซึ่งโรคนี้ทำให้ผู้ป่วยโรคเบาหวานมีการสูญเสียการมองเห็นได้มากที่สุดค่ะ สาเหตุในการเกิดโรคเบาหวานขึ้นจอตานะคะ ก็เกิดจากการที่มีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงเป็นระยะเวลานาน จนส่งผลทำให้หลอดเลือดเล็กๆ บริเวณจอประสาทตาเกิดการเสียหายทำให้มีการรั่วของสารน้ำของเส้นเลือดออกมาค่ะ นอกจากนี้สามารถเกิดได้ในผู้ป่วยที่มีโรคร่วม เช่นความดันโลหิตสูง แล้วก็ไขมันในเลือดสูงค่ะ แล้วก็ในผู้ป่วยที่มีการสูบบุหรี่ค่ะ ระยะของเบาหวานขึ้นจอประสาทตาสามารถแบ่งได้เป็นสองระยะค่ะ ในระยะที่หนึ่ง ระยะที่ยังไม่มีเส้นเลือดเกิดขึ้นใหม่ ในระยะนี้เส้นเลือดจะมีความผิดปกติป่งพองขึ้น มีการรั่วของสารน้ำของเลือดออกมาได้ มีการอุดตันทำให้เกิดการขาดเลือดได้ของจอประสาทตานะคะ ถ้าหากคนไข้ยังไม่ได้รับการรักษาควบคุมระดับน้ำตาลเบาหวาน โรคจะพัฒนารุนแรงยิ่งขึ้น ดำเนินไปจนสู่ระยะที่สองค่ะ ในระยะที่สองจะมีเส้นเลือดผิดปกติงอกขึ้นนะคะ ในระยะนี้จอประสาทตาจะมีการขาดเลือด ร่างกายจะพยายามสร้างเส้นเลือดใหม่ขึ้นมา ซึ่งเส้นเลือดใหม่เนี่ยจะมีความอ่อนแอ แล้วก็ผนังที่ไม่แข็งแรงเปราะแตกง่ายนะคะ ทำให้สามารถเกิดเลือดออกในน้ำวุ้นตาได้ค่ะ อาการนะคะ คนไข้ในระยะแรกอาจจะไม่มีอาการเลยก็ได้ค่ะ ต่อมาเมื่อโรคเป็นมากขึ้น คนไข้จะมีอาการตามัว ซึ่งเกิดจากสาเหตุหลักๆได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ผู้ป่วยมีภาวะจุดรับภาพชัดบวมนะคะ ในระยะนี้คนไข้จะมีอาการมัวลง โดยเฉพาะตรงส่วนกลางของภาพค่ะ แล้วก็เห็นภาพบิดเบี้ยวได้ สาเหตุที่สองนะคะ ก็คือมีเลือดออกในน้ำวุ้นตาค่ะ ในระยะนี้เนี่ยคนไข้จะมีอาการมัวเห็นเป็นจุดดำลอยฟุ้งอยู่ในตานะคะ แล้วก็สามเกิดจากสาเหตุจอประสาทตาลอกค่ะ ก็จะมีลักษณะอาการมัวคล้ายม่านมาบังได้ ขึ้นกับตำแหน่งที่จอประสาทตาหลุดลอก แล้วก็สี่จากภาวะต้อหินค่ะ ก็คนไข้จะมีการสูญเสียสายตาเกิดจากลานสายตาที่แคบลงค่ะ การรักษาค่ะ การรักษาโดยหลักๆก็จะแบ่งออกเป็นสองอย่างนะคะ อย่างแรกก็คือการรักษาทางกายค่ะ ก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของการคุมน้ำตาลให้ได้อยู่ในระดับรักษาโรคประจำตัวร่วม เช่นโรคความดันโลหิตสูง โรคไขมันในเลือดสูงนะคะ แล้วก็หยุดสูบบุหรี่ค่ะ ต่อมาสำหรับการรักษาทางตา ก็จะได้แก่การเลเซอร์ ซึ่งจะช่วยลดเส้นเลือดผิดปกตินะคะ แล้วก็การฉีดยาในน้ำวุ้นตา จะช่วยรักษาเรื่องของจุดรับภาพชัดบวม ช่วยลดเส้นเลือดงอกผิดปกติแล้วก็ลดระดับความรุนแรงของเบาหวานที่ขึ้นจอตาค่ะ สำหรับผู้ที่มี ภาวะจอประสาทตาหลุดลอกหรือมีเลือดออกในน้ำวุ้นตาเป็นระยะเวลานานก็จะมีการรักษาด้วยการผ่าตัดน้ำวุ้นตาค่ะและในผู้ที่มีภาวะแทรกซ้อนของต้อหินก็จะมีการรักษาด้วยยาแล้วก็การผ่าตัดค่ะในสุดท้ายนี้นะคะหมอก็อยากจะขอเชิญชวนผู้ป่วยเบาหวานทุกท่านนะคะให้ได้รับการตรวจจอประสาทตาเบาหวานอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งค่ะเพื่อสุขภาพตาที่ดีค่ะขอบคุณค่ะ